ท่านทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมารีวิวคาตาคุริใน Realm Rampage กันนะครับ
วันนี้เราจะมารีวิวคาตาคุริ ในแบบ เรียมแรมเพจกันนะครับ
โอเคไปดูกัน เริ่มจาก M1 นี่นะครับสำหรับ M1 ครั้งที่2ก็เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ
งั้นเริ่มจาก M1 ดูใหม่นะครับ งัดลงครับ
M1 ครั้งที่2และงัดลงครับ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่2แล้วก็ตาต่อไปก็จะเป็นงัดขึ้น
ขึ้นครับ
จึ๊บโอเคเลือดมันน้อยแล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวจื้อโอยกดผิดกดผิดกดผิด <laughs> ดูกันงัดขึ้นใหม่นะครับ ตอนนี้งัดลงงัดลงกดผิดกดผิดตัวครับ
เนี่ย
<laughs> นี่งัดขึ้นนะครับ ทำไมมันแหลกจัง
สำหรับคาตาคุริยังไม่มี skill พิเศษ
สำหรับ skill อันนี้นะลืม
และค่ะ
dash นี่ dash ข้างแล้วนี่ก็
และหน้า
dash หน้า
บล็อก
ต่อไป ก็บล็อกจะเป็นอย่างนี้
skill แรกของคาตาคุริจะเป็นการทิ่ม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 ด้วยมือ
skill หนึ่งนะครับจะเป็นอย่างนี้ เป็นการแทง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 แล้วผล่อยศัตรูไปด้านหน้านะครับ สำหรับ skill สองก็ <laughs> โอ้ยโอ้ยมันตก ไปปัดแป๊บ
skill ที่สองของคาตาคุริจะเป็นการปล่อยหมัดโมจินะครับสามารถใช้ระยะไกลได้
นี่คือ สำหรับ skill สองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ สามารถใช้ระยะไกลได้นะครับ
และสามารถใช้แบบกระโดดได้ด้วย
กระโดดได้ด้วยแต่ผมกระโดดไม่เป็นโทษที เอาเสกใหม่มันเลย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ต่อไปโอ้ยเผื่อใช้
skill สอง
skill 3ลืมกด
สวัสดีครับโทษ
no cooldown ทึบ
เหลือใส่
มี skill สองนะครับผม ต่อไปผมจะพยายามใช้แบบกระโดดให้คนดู
รอแป๊บนึง
กระโดดไม่ได้ทีโอเคไป skill สามเลยแล้วกัน
skill สามของคาตาคุริจะเป็นการปล่อยหมัดโมจิไปข้างหน้าและสามารถใช้ได้หลายตัวในการต่อยต่อย
นี่จะเป็น skill สามนะครับจะเป็นการต่อยศัตรูไปข้างหน้าแล้วต่อยลงมาต่อยขึ้นดิต่อยแล้วก็ต่อยลงมานะครับ
ต่อยต่อยไปข้างหน้าแล้วต่อยขึ้นแล้วต่อยลงนะครับมาดูกันใหม่
เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวย มาดูกันใหม่ มาดูกันใหม่นะครับ
ทึบ
เป๊ะ เดี๋ยว
เมื่อกี้มันตกนะ
เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้น่าจะ bug นะครับ
เริ่มอยู่ที่การ
ต่อไปมาดูกันใหม่มาดูกันใหม่ดูใหม่
ทึบ พึบ
โทเทโท
พึม
tic tac toe เลยทีเดียว
พึบ
อ่ะไป
พึบพึบ
โอ tic tac toe
เมื่อกี้น่าจะบล็อกเลยปึ๊บ
แล้วก็ต่อไปจะเป็น skill สามโอ้ย skill สามอีก <laughs> พูดผิดพูดผิด skill สี่นะครับเชื่อ
ลองใหม่สิ
ไปดูกัน ดูกันยาวๆไหนอยากทำใหม่เดี๋ยวผมจะขอลองก่อนนะว่าเผลอกด
เผื่อกด reset
ฆ่าตัวตาย
ไปดู skill สี่กันต่อ
เฮ้ยเสียดายที่ผายเลย
สำหรับ skill สี่เป็นการทุ่มเข้าไปแทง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 แล้วจับประตูเหวี่ยงลงแล้วใช้หนามตาม
ไปดู skill สี่กัน skill สี่จะเป็นการทิ่มทิ่มทิ่มแล้วก็จับลงพื้นแล้วปาหนามใส่หน้านะครับ ต่อไป
ดูกันใหม่
ไหนดูใหม่สิ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดูใหม่กันนะครับจิ้ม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 ปาหนามลงพื้นแล้วแพ้ลงทีนึง
เป๊ะ ต่อไปจะเป็นแบบปิดฉากนะ
ก็ไปดูแบบปิดฉากของทุก skill กันจะเป็นนี่
มาเริ่มจาก skill หนึ่งแบบปิดฉาก
skill หนึ่งนะครับ
ปุ๊บปุ๊บ
จะเป็นการจิ้ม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 แล้วปาจับลงพื้นแล้วการเหยียบหัวซ้ำนะครับผู้
ลงไปแล้วพุ่งกลับมาแล้วทืบหัวซ้ำนะครับไปดูต่อ
ไปดู skill สองแบบปิดฉาก
แล้วต่อไปจะเป็น ท่าสามครับ
ชื่อเดี๋ยวผมลืมไป
ถ้าสองไม่แบบปิดฉากผมก็จะขอลาไป
skill สองไม่มีแบบปิดฉากนะผมลืมไปโทษทีโทษที
แล้วไปดูท่าสามกัน ผมลืมไปว่าท่าสามไม่มีงั้นไปดูท่าสี่
ไม่ใช่ skill สองตัวไปนี่หว่าลืมไป ต่อไปจะเป็น skill สามโอ้ผมลืมไป skill สามต่อไปจะเป็น skill สาม อย่า ผมลืมตัด <laughs> โทษทีครับผมลืมตัดคลิป โอเคต่อไป ผมลืมไป skill 3ไม่มีแบบปิดฉากขอโทษด้วย <laughs> ผมลืมไป skill 3ไม่มีแบบปิดฉากงั้นไปดู skill 4กันแล้วกันแทนแล้วกันนะครับ ไปดู skill 4 แทนแล้วกันนะครับ
นี่ผมเปิดมาโดยตลอดแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ตัวโอเค
โอเคไปเริ่มดูได้
ผมเพิ่งดูเลย
skill 4จะเป็นการเหมือนเดิมเลยนะครับจะเป็นการ
สำหรับ skill สี่แบบฉากจะเป็นการ
จิ้ม
ทิ่มศัตรูแล้วจับ
จิ้มสักทีดิจิ้ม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 แทงแทงแล้วก็จัดแอนิเมชันขึ้นแทงขึ้นฟ้า
แล้วขึ้น ฉากแอนิเมชันแล้วแทงขึ้นไปเป็นเสาสูงใน ต้นเลยเป็นมีการ
แอนิเมชันค่อนข้างสวยนะครับสำหรับเกมนี้ ต่อไปไปดู ulti กันนะครับ
สำหรับ ulti ของคาตาคุริจะมีการปล่อยฮาคิราชันและฮาคิของ
ulti ฮะ คาตาคุริจะทำการใช้ฮาคิราชัน
อีกไปพร้อมกันครับ skill แรกของคาตาคุริ
มาเริ่มจาก skill แรก skill แรกเป็น skill หมูนะครับ
แล้วมาดู skill แรกกัน skill แรกของคาตาคุริจะเป็นการปล่อยหมัดโมจิออกไปข้างหน้าโอ้แหลกแหลก
ค่ะ คาตาคุริจะทำการปล่อยโมจิเป็นรูปทรงไปข้างหน้านะครับ
มาดูกัน สามารถโยนได้หลายคนนะครับ
แล้วเราจะไปดู skill 2สุดหล่อที่ลืมไป skill 1ก็ลืม ที่ skill มันดูนะคะเพราะว่าอันนี้ผมต้องมาพากใหม่เสียงพากย์สดมันเบาไปนิดนึงโอเค
ตกไป มาดู skill สองกันนะครับ มาดู skill สองกันต่อ
ไปดูต่อ สำหรับ skill 2
ผมว่าอะแล้วผมให้ดูใหม่
โทษ พอดีผม bug นะครับงั้นดูแบบ bug ไปก่อนแล้วกัน
แต่ skill สองสามารถใช้แบบหมุนได้นะครับจะเป็นอย่างนี้
ม็อบม็อบม็อบ
แล้วขึ้นฉากแอนิเมชันี่
น เป็นไงหล่อเท่ไหม bug
มัน bug อะทุกคน แล้วจะมีเสียงนิดนึงนะครับแต่
เอ๊ะเดี๋ยวผมว่าผมลืมเปิดเสียงนั่นแหละ
ผมลืมเปิดเสียงโทษทีเราแป๊บนึง
ผมลืมเปิดเสียงแล้วมันก็
คราวนี้มาดูปิดดาว
bug มาดูกันใหม่คราวนี้เล่นแบบสุดเลย อย่า ulti ใช้ skill 2หมุนหมุนโอ้ยเอาไม่ติด เสียงค่อนข้างดังเลย ดูกันหน่อยหมุนหมุนหมุน เท่อยู่แล้วก็ พุ่มมีเสียงด้วย เสียงแรงไปนิดนึงพุ่ม ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะสำหรับอัน skill
เสียงมัน ดัง ไปดู skill สาม
2ต่อไป
สำหรับ skill สามจะเป็นฮาคิราชันนะครับ
skill 3จะเป็นฮาคิราชันนะครับ จะคาคุริจะทำการพูดโมนิดหนึ่งก็ปล่อยฮาคิราชันฮาคิราชันจะทำการ stun ศัตรูแล้วทำ
ศัตรูจะติด damage แล้วติด stun ไปด้วยนะครับ
damage ต่อเนื่องนะครับ เป็น damage รวมคือ
ไปดู skill สามไหม
35 damage
สำหรับ skill สี่จะเป็นการเตะ
ไปดู skill 4กันนะครับ skill 4 skill 4นะ skill 4มีการปล่อยออกมาแบบนี้แล้วก็
เลเซอร์สามารถยิงได้
ขึ้น intro เวอร์
ก็
intro